ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มา พบกับ ครัวแมนวังหินนะครับ ชิมได้ชมได้แต่ห้ามติ วันนี้ขอนำเหนอ กับแกล้มชั้นดีฮะ หมึกผัดน้ำพริกเผา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงฮะ ตั้งกระทะจนไฟ ใส่น้ำมันไปสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเราก็จะเอาผัก ลงไปผัดก่อนนะครับ อย่างเช่น ใส่หอมใหญ่ไป ผัดพอหอม กินเลย เอาผักที่สุกอย่างฮะใส่ไปเลย ผัดก่อน น้ำไปนิด ผักสุกได้ทีแล้วก็ปลาหมึกนะครับ ตามไปเลย มีสูตรตายตัวนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ก่อน ทำไงก็ได้ให้ ให้ออกมาแล้วกินได้ สำหรับผมก็ ใช้ได้แล้วครับ กระเด็น ต่อไปก็นี่ฮะ เมนูของเราต้องพริกเผาก็ต้องใส่เข้าไปครับ ใส่พริกเผาไปแล้วก็สีสันสวยงามมากครับ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาสักหน่อยครับ แล้วแต่ชอบนะครับ จะเอาขนาดไหน แล้วก็น้ำตาลสักหน่อยครับ เอาหวานๆนิดๆ ก็พริกเผามันหวานอยู่แล้วครับ แต่ไม่พอ แล้วก็ใส่ผงนัวสักหน่อย โอเค ผัดให้เข้ากันเป็นอันใช้ได้ครับ ขออนุญาตชิมนะฮะ อืม ได้ครับ หอมครับ ใส่เลย แกะได้เลยฮะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ตักใส่จานได้ครับ พร้อมเสิร์ฟ ชิมได้ชมได้แต่ห้ามตินะฮะ เอาเป็นว่าถือว่ากินได้ก็เป็นพอครับผม นะฮะ พร้อมแล้วก็ตักใส่จานเลยครับ ใส่จาน ดูสีสันฮะโอ้โหน่ากิน ไหม ง่ายๆฮะได้แล้วครับได้ทั้งกับแกล้มได้ทั้งกับข้าวแล้วครับสำหรับวันนี้ ก็ ดูฮะ โอ้ยกำลังน่ากินเลยครับผม ก็ลาไปก่อนครับครั้งหน้าเจอกันใหม่กับ เมนูใหม่ๆนะครับ